วันที่สิบสามเป็นอันว่าเขามีงานสองแรงสองแรงดิ เก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าฮอดสี่โมงแรงอยู่อำเภอบัวขาว แล้วก็ยามแลงอยู่อำเภอเขาวง
ว่าไกลกันมันบอก
เต็มวงพร้อมเนี่ย เต็มเต็มวงพร้อม
ใจคนก่อนมาใจกันได้บ่
แต่ยังว่า
ทั้งกลางวันกลางคืน
ไม่มีตัวเอง
ไม่ ใกล้จะชนะแล้วพวกเรามีวัน
ตัวเอง
มีตัวเองด้วย
มีตัวเองด้วย
นี่ตัวเองทั้งสองขาดเลยติ ทั้งกับไม่ทั้งกับขึ้นเนี่ย เหลือ แก้ว
ถ้าข่อยยังผ่านมาได้เป็นอย่างกับสิ่งเห็นว่า
หามือว่างหันนี่ คือหามือว่างหันบ่อยากบ่อยากคุยเด้มันมันเป็นอหย่างที่แบบยังเงินอยู่ว่ามันผ่านไปได้ยังไงวะ
ไม่อย่าง กลางคืนบ่ได้นอน
มันบ่แม่นแค่ว่าเมื่อยนี่แต่ว่าการที่สิแบบจัดการมาเขาต้องไปเดินทางแบบใดไปจั่งใดมาจั่งใดนี่มันยากกว่าเด้
มันเมื่อยนะ คือกลับไปกลับมาไหมกรุงเทพขอนแก่น
อุดร
อุดร บิน มันไม่ได้นอนเลยเด็
นาทีนี้ต้องถือว่าเป็นนาทีทองของบอส และซ้อของเราจริงๆนะคะ งานเข้ารัวๆปังๆแบบนี้ สุดยอดมากๆเลยค่ะ แต่ก็แอบเป็นห่วงทางด้านสุขภาพของทั้งสองคนไม่ได้นะคะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกันด้วยนะคะ สุขภาพต้องมาอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ในระหว่างที่ ฟังซ้อกับบอสคุยกันนะคะ เราก็อย่าลืมมองช่องเล็กๆที่แอดตั้งไว้ให้ด้วยนะคะ แอบชมความหวานของทั้งสองคนนั่งรับประทานอาหารกันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งหวานมากอาหารมื้อนี้นะคะ ดูได้จาก การนั่งคุยกันนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ยินเสียงแต่เราก็เห็นภาพความหวาน โผล่ออกมาจากจอนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ตั้มสุภชัย Official นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามตั้มสุภชัย Official นะคะ ดูคลิปเต็มๆได้ที่ตั้มสุภชัยค่ะ